เกม Steam แท้ เกมดี รวดเร็ว ปลอดภัย ไว้ใจ JUROPY นะฮะ JUROPY พรีเซนต์
สวัสดีนะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อยู่กับ Master MB กับ Master MN นะฮะ วันนี้เราจะมา cast เกม Killing Floor กันนะฮะ ใช่ไหมฮะคุณ MB ฮะ หลับแล้ว
โอเคครับอยู่กับผม Master MB นะฮะ แล้วพิธีกรที่บอกไปในคลิป Minecraft นะฮะ Master MN ครับ ได้ออกกล้องแล้วครับ
นานๆนะฮะ
นานๆก็เล่นทีนึงพอดีวันนี้มัน
ไม่มีใครอยู่ฮะ
เข้าจังหวะพอดีเลยนะฮะ โอเคครับ อยู่กับเกม ฆ่าชั้นฆ่าชั้น
คิว
<laughs> Killing Floor กูเล่นมุกหาเลยเนี่ย
นั่นเลยดิ
Killing Floor นะฮะ ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราคือ มึงไม่พูดอีก
JUROPY ติมสอเกมแท้ราคาถูกนะฮะ
ครับ ก็เอ้ย โลโก้มันชื่อโลโก้อะไรวะ กูลืม สโลแกน คิดไว้แล้ว โอเค เดี๋ยว intro คลิปก็มีนะฮะ พอดีได้ intro คลิปใหม่แล้ว โอเค เราอยู่กับ map Evil Santa's Lair มั้ง อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับ เยี่ยม เรามาอยู่ในเกมหิมะแสนสนุกสุขใส มันอาจจะค้างเป็นบางตอนผมก็ต้องขออภัย
ไม่
เพื่อเป็นการให้คุณได้ดูอย่างสุขใจ เชี่ยอะไรของกูวะ โอ้ มาแล้ว
ข้างหลัง
เพราะผมต้องเปิดถึง3โปรแกรมเลยนะฮะ มันก็อาจจะแหลกหน่อย เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ support ไว้ แล้วแม่งก็เลยโอ้โห ข้างหลังมึง ไอ
หัวแตก
เปิดไฟหน่อยก็ได้ มืดมากเลย
ไม่อยากเปิดแล้วเปลืองแบต
เจอศัตรูที่800นาฬิกา โอ้ หลังมึงเพียบครับ
เต็มเลยฮะ เต็มเลยฮะ เต็มเลยฮะ
โอ้ แหลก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 ใจเย็น ใจเย็น พี่แหลกน้อง พี่แหลก อ้าว
แม่งลุมกูคนเดียวเลย
ไอ MN ไอ MN มึงตายแล้วกูอยู่กับใคร
เอ้ยอยู่กับซอมบี้
โอ้ยเชี่ยตัวอะไรเนี่ย ว้า ตาย ตาย อุ้ย กูยิงได้ กูหิวอ่ะ
ไม่
หิวดิ หิว
มันลุมเดียวเลย
หิวไม่ได้ครับ ชิบหายแล้ว มึงมาเลย เออ เย่
เราสเต็ปเดียวกับผมเลย
บัตรมาสเตอร์เก่งไหมฮะ นะ
ตายแล้ว
เก่งอะไรวะ ทีแล้วพวกเราเล่นกากกันไม่หน่อยนะฮะพอดีผมแหลกด้วยแหละและ MN แม่งก็เสือกตายก่อนนะ
ปืนนะฮะต้องเข้าใจ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวอยู่กับด่านใหม่ไม่รู้นะใหม่เปล่าแต่ผมไม่เคยเล่นอ่ะ รอเบเอ้ย
ไม่ใช่
Ice Breaker นะฮะโอ้โหแล้วดู difficult level hard กูว่าแล้วทำไมแม่งยากจัง
แล้วทำไมไม่ปรับให้เป็น easy ล่ะ
ปรับไม่ได้ไม่ใช่เซิร์ฟผม
ผมก็ ปืน
ไม่เป็นไรครับก็เพื่อความ
อ๋อแล้ว
hardcore ครับสำหรับ Bloodmaster ของเรา มาสักอีกด่านก็ได้ครับเพราะผมก็ขี้เกียจนั่งอัพโหลดคลิปนานด้วยครับยิ่งคลิปแม่งนาทีนานๆนะ
อ่ะ เอาได้ฮะได้ฮะ
โอเคครับ
โอ้โห
โอ้เยดโดโคอาล่า map อะไรเนี่ย
น่าจะเป็นแบบเรือแหละฮะ
ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะผมพูดจริงอ่ะเอ้ยอะไรมันกระพริบวะเฮ้ยอะไรอ่ะ
น่าจะแบบ
โอ้อ้อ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 ยค้าง
เอ๊ะ ข้างหลังฮะ
ค้างโอ้โหเต็มเลยพี่มึง โอ้น่า
ไม่ใช่พี่ผมแน่นอนนะ
บูมเป็นไงล่ะ เอ้ย Boomer ไม่รู้เรียกอะไรครับผมเรียกแม่ง Boomer
เฮ้ย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
เอ้ย MN อ้าว
ลุมเดี๋ยวผม ไม่เลย ไม่ช่วยเลยนะฮะ
มึงตายอีกแกอ้าว
ไม่ช่วยผม
โอ้โห
ตาย
level hard มันสองคนไม่ไหวจริงๆ
ยังสี่คน
ที่ผมเล่นนี่แม่งทั้งห้องเลยนะฮะ
ตาย
level hard พวกเราไม่ไหวจริงๆพวกเราก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะฮะ
เอามีปืนก่อนไง
จะเอาอีกสักด่านไหม
เก่งใจเอาแล้วแต่ฮะ
โอเคครับมาอีกสักด่านแล้วกันครับค่อยๆตัดคลิปนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันด่านหน้าครับ เรากลับมาอีกด่านนะฮะกับด่านที่มีชื่อว่า Fish Court ถ้าพวกเราตายอีกก็ไม่ต้องสงสัยครับพวกเราไม่ ได้เก่งอะไรอย่างนั้นนะฮะก็นานๆเล่นทีหนึ่ง ก็เล่นกับพวกเราเองใช่ไหม
แน่นอนนะฮะ
ก็ไม่ได้เล่นกับคนอื่นด้วยนะฮะชุดทรงชุดเซ็ต อะไรแม่งก็ไม่ได้เติมนะฮะเนี่ยฮะ <laughs> ไม่มีเอาแล้วทำไมมีคนออนไลน์อยู่คนเดียว
ก็เกมหน้าคิดว่าน่าจะ อินเฟสเนาะ คลิปหน้า
Infestation Survival Study เสียงกูกระแดะเลย
แน่นอนนะเสียกระแดกมากฮะ
มึงว่า
เหนื่อยละ
โอเคครับ เรามากันอึดใจอีก
เมื่อย
map หนึ่งนะฮะ ในระดับ normal ไม่รู้แหละ ไหวหรือเปล่านะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ
แต่
What the fuck โอฮีโอโอมังกร
แบบ โอ้ยากซะด้วย
เยเบดค้างหนึ่งจังหวะ เอ้ย ไม่ค้าง เอ้ย ค้าง โอ้โห มาแล้วพ่อมึง
ไม่ใช่พ่อผมนะ
ก็ยิงครับโอ้ bullet time ว่าตาปัก มันให้ลงไปข้างล่างด้วยนะ ไอ้นายมึงอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้นะ
มึงออกมาข้างนอกเลยครับ
โอ้โหอยู่ข้างหลังอะ
ไหนวะ
นี่นะเต็มเลย
มานี่มานี่ มานี่
อยู่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย
อยู่เนี่ยมึงมองไม่เห็นอ่ะ
ไม่ เยอะ
มานี่ดิเดินตามผมมา
โอ้
เร็ว
กำลังไปอยู่เฮ้ยข้างหลัง ข้างหลัง
โอ้ยชิบหายโอ้ยชิบหาย โอ้ยยอมสละชีพเพื่อชาติแต่
กระสุนหมด เออกับคุณนี่
เหลือคนเดียว ตายตาย
ดูอะไรเนี่ยโอ้โห เยอะแยะเลยปืนลูกซองตกด้วยอุตส่าห์ไปหาเก็บมา
โอ้ แม่งสองคนหัวหายจริงๆ
ดีนะคุณ MK กับ MP ไม่อยู่
ดีตรงไหนวะ ถ้า คลิป Killing FloorCo-op Project หน้าอาจจะมากันครบคนก็ได้นะฮะเราอาจจะเก่งกว่านี้ คลิปนี้ใครจะว่าผมกาใครจะว่าอะไรก็เชิญนะ
นะฮะ
ยอมรับเลยเนี่ย
ครับ แน่นฮะ
โอเคครับเดี๋ยวไป เดี๋ยว กลับไปที่ห้องเหมือนเดิมก่อนนะฮะ ครับสำหรับวันนี้พวกเราที่เล่นกันมากากา นะฮะก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วกันครับพอดีมันมีเวลาว่างก็เลยต้อง สักหน่อยจัดสักดอกนะฮะ
แน่นอนนะ
เดี๋ยวกลับมาเจอกันในโปรเจกต์หน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ